อืม มีสองร้อยร้อยแปดสิบ ร้อยหกสิบ ลวกฟรีไซส์ใหญ่ ไซส์เล็ก
ไปร้อยหนึ่งจะเป็นด้านบนเนี่ยทั้งถาดเลย แล้วก็มาร้อยยี่ร้อยสามเรียงเป็นแถวๆเลยจ้ะ
อ๋อไล่ไป
ไม่เสียค่าทำไม่บอกค่าทอด
ตามไซส์ ใหญ่สุดสองร้อยยี่สิบ โอ้โหกุ้งมังกรด้วย เกรด เอ กุ้งมังกรนี่ซาซิมิให้กุ้งมังกรสามสีเหรอ เลือกถ่ายเฉพาะคนสวยๆ <laughs> สวัสดีครับพี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ แสมสารนะครับจังหวัดชลบุรี ผ่านมาแวะเห็นตลาด ทะเลของสดนะครับน่าสนใจก็เลย พาเพื่อนมาดูนะครับตลาดที่ชื่อว่าตลาดแสมสารนะครับไปดูด้วยกันนะครับว่ามีอะไรอร่อยๆน่าทาน บ้างนะครับไปนี่ฮะร้านแรกหน้าทางเข้าเลย มีหอย อืมอันนี้ ใหญ่ๆเลยนะ
อันนี้หอยอะไรคะ หอยโข่งทะเลเอากั้ง
ร้อยหนึ่ง กั้ง กั้งเนาะ ปลาหมึกเนาะ อืมอันนี้ปลาอะไรไม่รู้เนี่ย
ปลาแดง
ปลาแดงอืมปลาแดงถุงละร้อยพร้อมเครื่อง แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ หมึกไข่นึ่งใช่ไหมครับ
จ้า
สามร้อยยี่สิบ นึ่งนึ่งอะไรนะนึ่ง นึ่งนึ่งมะนาว
นึ่งมะนาวได้
อ๋อ ครับปลาหมึก แล้วก็ นี่ไง ว่ายน้ำเลยฟับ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 นะครับ ไซส์ใหญ่ ไซส์เล็ก เอ้ยไม่ใช่ไซส์กลางใช่ไหม อืม อันนี้เราก็ไปกินดิบๆได้เหมือนกันนะ
ได้ค่ะทำซาซิมิให้ค่ะพร้อมทาน
อ๋อถ้าว่ายน้ำอย่างนี้ซาซิมิให้ได้ มีวาซาบิให้ด้วยใช่ไหม
มีค่ะ
อืมครบเซตเลยสำหรับสายดิบนะครับ อืมตัวเบลเลอร์เลยครับ
ทอดย่างยำ
ครับ ไป นี่ครับ อันนี้ตลาดของสดนะครับ ปลาหมึก
หมึกไข่จากหอยหวาน
หอย นะครับหอยหวานหอยหวานนี่เผาให้ด้วยเนาะ
เอ่อหนึ่ง
นึ่งให้ค่ะ
นึ่งอย่างเดียวไม่เผา
นึ่งให้ฟรี
อืมครับ
แล้วก็หอยนางรมสามกระปุกร้อยพร้อมเครื่องเลยนะคะ
พร้อมเครื่องก็คือมี
ม
เซตนี้ให้หนึ่งเซต
ี หอมเจียวค่ะหอมเจียวกระถิน
ครับทั่วไป
น้ำจิ้มพริกเผาค่ะ
ครับอืมครับ อันนี้ปลาปลาทอด ทอดให้ด้วยเลย
หอมทอดเลยค่ะ
อืม อืม
เพิ่งทอดขึ้นจากเตา
แปด อันนี้แปดสิบ อันนี้ร้อยหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมนี่แปดสิบ ทอดกระเทียม ไปไปดูต่อฮะ หอยโจงดูก นะครับถุงละร้อย อืม ปลากระพง ปลา อ้าวนี่ไงปลากระพงเหรอ
ปลากระพงค่ะ
ปลากระพงหนึ่งตัวร้อยห้าสิบแม่
ทอดให้ด้วยนะคะราคานี้
เออ ร้อยห้าสิบทอดให้ด้วย
น้ำยำมีให้พร้อมค่ะ
ก็คืออย่างเงี้ย
ปลาหมึกก็นึ่งลวกให้ฟรีเลยจ้า
ใหญ่ๆอย่างเงี้ย ใหญ่ไหม ใหญ่แล้วนี่
ใหญ่นะ
ตัวละร้อยห้าสิบทอดให้ด้วยแล้วก็ให้
น้ำจิ้มน้ำยำน้ำปลาหวานจ้ะ
น้ำจิ้มน้ำยำอะไรนะ
น้ำปลาหวานมะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงยำมะม่วง
ใช่ค่ะ มีเครื่องยำมะม่วงแถมให้พร้อม
อ๋อแล้วก็ซอสน้ำปลาราดพร้อมทานเลยเอากลับไป take home กลับบ้านนะครับอันนี้ราคาเท่ากันหมดหรือว่าแล้วแล้วแล้วแต่ไซส์
แล้วแต่ไซส์ปลาเลยค่ะ
มีตั้งแต่ร้อยยี่
ร้อยหนึ่งค่ะ
นะร้อยหนึ่งก่อน
ใช่ร้อยหนึ่งจะเป็นด้านบนเนี่ยทั้งถาดเลย แล้วก็มาร้อยยี่ร้อยสามเรียงเป็นแถวๆเลยจ้ะ
อ๋อไล่ไป
ไม่เสียค่าทำไม่บวกค่าทอด
ตามไซส์ใหญ่สุดสองร้อยยี่สิบโอ้โห ใหญ่นะนี่ อันนี้สองร้อยยี่สิบ option ทุกอย่างให้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืมน่าสนใจ
ตัวเดียวก็ทำให้ฟรี
เอาแน่เดี๋ยว โอ้โห โหเหมือนกัน เนี่ยคล้ายๆกันร้านนี้คนเยอะมากเลยนะ ไปดูกันต่อนะครับ เนี่ยคนมาซื้อเยอะเพราะว่าอะไรอาหารทะเลค่อนข้างถูกแล้วก็ก็ทำให้เรียบร้อยเลยครับ อืม ปูไข่ธรรมชาติ แล้วก็ปูม้านะครับ อืมเบลเลอร์เลย ปูม้านี่เราก็นึ่งให้ด้วยเนาะ
นึ่งฟรีจ้ะพี่
นึ่งฟรีมีน้ำจิ้มให้ด้วย นะครับ
จิ้มน้ำซุปเพิ่มจ้า
อืม ปู
ทุกร้าน
ดูน้ำจิ้มซีฟู้ด เบลเลอร์เลยครับวันนี้คนขายเยอะมากเลย เนี่ย สดไม่สดดูได้ด้วย ตาตัวเอง เนี่ยสดจริงครับ ว่ายน้ำเลยไม่สดได้ไงนะครับ
ว่ายน้ำเป็นๆเลยค่ะ
ปูไข่ธรรมชาติพันสองนะครับ
ไม่ไม่ไม่
โอ้มีกุ้งมังกรด้วย เกรดเอ กุ้งมังกรนี่ซาซิมิให้กุ้งมังกรสามสีเหรอ
นี่ตัวเลยพี่
อื ม
นี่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 ซาซิมิ
อืมเนี่ยซาซิมิเห็นไหมเอาให้ดูแล้วเนี่ยกลับบ้านนะมีน้ำแข็งรองให้ด้วย
อะไรคะ
โอ้สนใจตัวนี้มากกว่า นี่
นั่นอะไร
ตัวเบลเลอร์เลยครับ
ซาซิมิตัวนึง
กุ้งมังกรสามสี อ่าแล้วก็มี ยำหอยนางรม นะครับมี หอยให้เลือกเยอะแยะต่างๆนานามากมายมีน้ำจิ้ม สุดยอดเลยนะ ครับ หอยนางรมตัวใหญ่ก็มีหอยนางรมยักษ์ก็มีนะครับ
หอยบูสองโลร้อยครับพี่ครับ
อืม เผาให้ด้วยใช่ไหม
อ๋อโลละสี่สิบครับ
เผาโลละสี่ค่าเผาโลละสี่สิบ
ใช่ครับนึ่งฟรีครับ
อืมมีน้ำจิ้มให้ด้วยเหมือนกัน
ครับผมมีสองช้อยให้ด้วยน้ำจิ้มมียี่สิบห้าสิบครับ
อืม แยก option ออกไปนะครับ นอกจากนั้นก็มีของหวานสละลอยแก้ว
ห้าแก้วร้อยนะคะ
อ่า
สละแกะแล้วกล่องละร้อยจ้ะ
แล้วอันนี้ขายยังไงคะ
อืม
โลละร้อย
นี่ก็เป็นโซนสุดท้ายแล้วนะครับ สุดสิ้นตรงนี้
อ่าได้แล้ว
หอยแครงโอ้ไม่แพงนี่ หอยแครงร้อยหกสิบนะครับ ตัวใหญ่สองร้อย โอ้ หอยแครงยักษ์นะนี่ อืม มีสองร้อยร้อยแปดสิบ ร้อยหกสิบ ลวกฟรีนะครับ เลือกถ่ายเฉพาะคนสวยๆ <laughs> ครับ เนี่ยอืมแล้วก็มีข้าวผัดปูให้ด้วยเนาะ
ข้าวผัดปูอร่อยนะลูกไปเอาเจ้าเก่าเลยนะ
อืม อ่า นะครับ หอยแครงก็เหมือนกัน นะครับอันนี้เป็นฝั่งด้านข้างนะครับ คนเยอะน่าดูเลย แล้วก็มี บริการเผากุ้งนะครับ เผาให้ด้วย คือคือไปซื้อมาแล้วก็มาเผาตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องสั่งหน้าร้านก่อนนะตลาด
หอมมากเลย นะ แล้วก็มีหอยเชลล์ ครับ หอยเชลล์ หกร้อยยี่สิบ อืมอันนี้กุ้งมังกรนะครับ
ครับผม
อืม
ก้างกระดานก็มีนะพี่นะ
สุดท้ายที่ด้านข้างตรงนี้แล้วนะครับ ตลาด เนี่ยก็เป็นตลาดที่ติดทะเลเลยนะครับ ด้านหลังตลาดก็จะติดกับทะเลอย่างนี้เลยนะครับ สุดยอด ตกปลาหาหมึกหานั่นหานี่มาแล้วก็เอามาขายที่ตลาดนี้ <laughs> ครับ โอ้ลมเย็นดี สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องครัวลูกกรุงเนาะ วันนี้ก็คงต้อง พอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าจะต้องเดินทางกลับละ ก็เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ไปเดินทางแล้วนะครับ